สวัสดีครับมาพบกับร้านติดกาเฟนะครับผมร้านเบียร์ที่คนไทย มาเวียงจันทร์ต้องมาลองสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับผม ด้วยความโด่งดังนี้ไม่ต้องพูดถึงคนลาวครับไม่ค่อยมีครับมีแต่ต่างประเทศกับคนไทยล้วนๆนะครับ อยู่บริเวณริมโขงนะครับเล่นสีหอมนะครับบรรยากาศร้านก็จะเป็นร้านเล็กๆอันนี้โต๊ะเราเองนะครับน้องชายมาจากเชียงใหม่ นะครับผมตามรีวิวมาตาม คนไทยมานะครับมาคุยมาดูเรื่อง เบียร์สดนะครับเบียร์สดของเราอย่างเงี้ยมี แก้วละ 7,000 กีบถ้าจำไม่ผิดนะ 7,000 กีบก็ประมาณ10กว่าบาทนะครับ12 บาทแต่ตอนนี้ค่าเงินขึ้นอีกแก้วหนึ่งไม่ถึง10 บาท แก้วหนึ่งก็ประมาณ9 บาทนะ9 บาทกว่าๆนะครับขึ้นเพราะว่าค่าเงินกีบนะอ่อนค่านะครับผมนี่เราก็สั่งมาทีละ20 แก้วเลยนะครับ20-30 แก้วเลยนะครับเอามากันแบบเยอะๆอย่างนี้นะครับมาถ่ายรูปให้มันฟูๆเต็มๆเอาไปอวดเพื่อนในโซเชียลนะครับก็ณวันนั้นแก้วละ10 กว่าบาทแต่ณวันนี้แก้วหนึ่งอ่ะถ้าไปซื้อกินวันนี้ก็ประมาณแก้วละ9 บาทนะครับผมถ่ายรูปกันไปอันนี้ก็ น้องสาวน้องชายของเราก็ นะครับไอเราก็จะขาดช่วงแล้วนะฮะเพราะว่า
เอาครับแจกเลยครับผม
โอ้ กว่าจะได้กินนะครับอันนี้ก็เริ่มแจกจ่ายกันแล้วฮะ
แจกเลยครับผม คนละสองครับผมคนละสอง คนละสองก่อนครับ คนละสองนะครับ เอาแบบไหนเอาแบบนี้เหรอ
นั่นแหละครับผมก็เริ่มแจกจ่ายกันไปแล้วนะครับผมคนละ2ก่อนนะครับคนละ2แก้วก่อนนะครับอันนี้เบียร์สดนะครับผมแต่ก็ คือเราสั่งมาเยอะอะแล้วเวลาถ้าเรามันจะเย็นอะมันจะกินไม่ค่อยลงอะมันจะแบบ เนาะเราต้องสั่งน้ำแข็งมาด้วยนะครับผมถึงจะกินลื่นหน่อยนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถามว่าเมาเร็วไหมถ้าเจอคนไทยกินก็คนละ4 แก้วก็น่าจะเริ่มแล้วนะครับเพราะว่าปริมาณก็ไม่ได้น้อยนะฮะแล้วก็พอสั่งมาเยอะๆก็แบบมันก็จะไม่มีความเย็นละนะครับก็จะเป็นอุ่นๆนะครับนี่ก็แบ่งสรรปันส่วนมีกองกลางไปนะครับช่วงแรกแล้วก็จัดกันแบบนี้เลยนะครับจัดกันจริงจังนะฮะกินกันจริงจังกับแก้ม กว่าจะมาน้อยมากนะครับร้านนี้บอกเลยว่ากับแก้มช้าแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเน้นกินเบียร์ครับกินข้าวมาก่อนทานข้าวอะไรให้เสร็จสรรพก่อนนะครับแล้วก็มา กินเบียร์ถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับอันนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้เอาเริ่มหมดกันแล้วครับเริ่มยกกันแล้วนะฮะทีนี้ก็ นะครับมีเจ้าภาพมีพี่คนนึงครับที่เป็นคนลาวนะครับผมก็มา take care ดูแลทางทีมงานน้องๆครับอันนี้ก็นะพอ อาหารมาเริ่มมาแล้วครับอันนี้ก็ชุด2ชุด3มาแล้วครับนี่ครับอาหารของเราเป็นอันนี้จะเป็นมาม่าดิบนะครับคลุกใส่กับ แหนมนะครับผม แหนมหรือคนภาษาอีสานเรียกว่าส้มหมูแหละบ้านผมเรียกส้มหมูนี่แหละฮะนะครับผมก็มีอันนี้ เมนูนี้ก็คือเอ็นเหลืองทอดนะครับหรือ เรียกว่าหญ้าก็ได้นะฮะคล้ายๆหญ้านะครับเอาหญ้ามาทอดให้กันกินนะครับแต่เป็นเอ็นเหลืองของวัวนะครับเอาเอ็นออกมาแล้วก็มาทำให้มันเป็นฝอยๆนะครับแล้วก็ทำเป็น เมนูทอดนะครับกินแก้มเบียร์นะครับผมที่นี่ก็จะมีอันนี้เป็นจะเมนูสามัญประจำร้านนะครับผมไม่ว่าร้านไหนก็จะมีเมนูนี้ นะครับ สั่งมากินได้ครับหญ้าทอดหญ้าทอดนะมันเป็นประมาณหญ้าทอดนั่นเอง ละครับ ไม่เสร็จง่ายครับ วันนี้มีชุด 3 แล้วมั้งนี่ฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตาลายแล้วฮะตอนนี้นะฮะ เริ่มโยกกันแล้วทุกคน บรรยากาศก็เริ่มมืดนะฮะ เยอะมากนะครับนะฮะ แบบโอ้โห จนตาลอยกันไปเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ เห็นไหมฮะ โอ้โห เริ่มนะครับ เริ่มยืนเต้นแล้วนะฮะ น้องสาวของเรานะฮะ น้องชายเราก็เอามาอีกชุด มาแบบไม่ขาด มาแบบต่อเนื่อง มาเหมือนจะกินเบียร์วันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศนะฮะ นะฮะ โอ้โห แต่ละคนนะครับ พี่คนลาวของเราก็ลุกขึ้นเต้นแล้ว ข้างนอกนะยังไม่มืดเลยนะฮะ เราเมากันตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลยนะฮะ นะฮะ มาเรียงกันอีกรอบนะครับผม เรียงไปเรื่อยๆ น่าจะชุด 4 ชุด 5 กินเป็นร้อยแก้วครับผม กินเป็นร้อยแก้ว กินกันเอาให้ตายไปข้างหนึ่งนะฮะ ก็คือเป็นนี่ฮะ เป็นประสบการณ์หนึ่งนะฮะ ก็ร้านติดกาเฟนะครับ เป็นร้านดังนะฮะ โลเคชั่นหาเอาเองนะฮะ ไม่ยากนะฮะ เนี่ยบรรยากาศนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ